สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับเมื่อนี้เช้าวันหวยออกครับวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาตามตัวเลขแนวทางของปู่สามแปดครับเช้าวันหวยออกครับว่าแนวทางตัวเลขของปู่ ครับ สิมีเพิ่มเติมบอหรือสิยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบอนะครับแล้วก็แนวทางตัวเลขของลูกสาวของปู่ส่งมาไปนะครับเอา เอฟ ซี ผ่านบ่ได้ สำหรับคลิปนี้เช้าวันหวยออกครับ ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับไปกราบนมัสการหลวงปู่สามแปดนำกันเลยครับ
ค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการปู่
เจริญพร
อ่ะมาเช้ามื้อเลขออกอะปู่
มาย้ำเน้นตอนเช้ามื้อเลขออกอีกปู่
นั่น
เป็นจั่งใดคะปู่
ใช่รถ
อั่น คักแล้วบ่ปู่แนวทางของลูกสาวปู่นี่ คนเพิ่นท่าหลายหลายปู่
แม่น เอฟ ซีท่าหลาย
เด่นห้าคือว่าเด่นห้าเขาเด่นห้า
อืม
เด่นห้า
ห้ากับหกร่องหก
จั่งใดก็เด่นห้าเนาะปู่เนาะ
อืม
เด่นห้ารองหก
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแม่นบ่ปู่
ปู่ อั่น ทุกงวดนี่มันเข้าตัวเด่นของเพิ่นบ่ปู่
ว่าเขาตัวเด่นหนึ่งนะว่าหันว่าเด่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่หนูก็ตามเมื่อกี้ก็
อืม
อ่าก็เด่นหนึ่งฮะบันก็เด่นห้า
ว่าเด่นหนึ่ง เด่นห้า
บัดนี้เด่นห้า
รองหก
เด่นห้ารองหก อืม
เด่นห้าสิใส่หานไปอยากถึงเด็ก
เออ
จับคู่ใส่ห้าเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่น
บ่เลข
ปู่เนาะ
คำเพิ่นคำนวณเองบ่ปู่หรือว่าจั่งใดปู่
แต่เลขปูก็ยัง มันก็ยังมาหาเนาะเลขปูเนาะเด่นหาเนาะ
อ้อแฮ่งว่าชนกับของปู่บ่ค่ะ
นั่นเดียวมาเข้ากันเนาะมันปูยังซื้อหลายแล้ว
อืม โอ้ ปู่แฮ่งซื้อหลายคันชนกัน
<laughs> หาแน่นอน
ปู่ ปู่หนักตัวใดปู่ของปู่
หาแปดกับศูนย์หาเนี่ยสองตัวนี่แหละ
ห้า
โอ้ห้า
ปู
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
แต่ว่าบนลังไปนำเด้อ
อืม บนล่างไว้นำ
หาแน่นอน
สองตัวนี้ลูกสาวปู่หนักแม่นบ่ปู่
เออนั่นแหละ
โอ้ย งวดนี้เพิ่นก็สิบ่เอาเงินสองแสนสามแสนอีกบ่ปู่
กลับอยู่บ่ปู่
กลับนำ
กับ
กลับนำยังดีที่สุดเนาะปู่เนาะ
หาสามสามหาตัวนี้แหละสามหาหาสามตัวนี้
เอ่อสาม
ค่ะ
เขาซื้อบ่
ห้าห้าสาม
เออนั่นไม่ช่วยนั่นแหละเขาซื้อ
แปดห้าห้าแปด
ศูนย์ห้าตัวหนึ่ง
พอศูนย์หา
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
นั่นแหละ
เออ
เรียนหาหาใส่ไปบ่มักก็หาใส่หาเอารถ
แม่น
ผู้ให้หาตัวเดียว
คันบ่มักห้าสามนี่ก็หาโตมาจับใส่เลข
จับใส่รถคัน
ห้าเลขวิ่งเนาะ
คันเออคันเป่าสิก็ห้าห้ามัน
โอ้ยเป่าอยู่บ่ปู่
ให้มัก
สิเป่าอยู่บ่
บอกคันมันเป่า มันมาหาอยู่แล้วนะ
<laughs>
อืม
โอ้ คันเป่าก็คันว่าว่ามักเป่าใส่ห้าห้าตัวเดียวโลดติปู่
บ่ต้องกลับเลยเนาะปู่ห้าห้า
บ่บ่หาหาบริกรรมยากเลย
แม่น
มันมีมันมันมีอยู่แล้วหานะ
อืม
จั่งใดก็มา
งวดนี้จั่งใดก็มีห้าแม่นบ่ปู่
โอ้ยแน่นอนปูหลายสูตรเข้าหาบัด
ฝันร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ห้านี่ต้องมาแท้ๆ
เข้าหลายสูตรจำหา
อืม มักห้าเนาะปู่เนาะ
ห้ารองหกติ
เลขเลขเก่งสูตรเดียวไผสิมักตัวนี้ก็ลองมึงจักหน่อยได้
ตัวใดปู่
ตัว
ปูเก่งไว้บ่เลขสามตัวพอแล้วสามตัว
ตัวเดียวบ่
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
ปูเก่งเลย
สองสี่ห้า
ปูเก่งไปว่าลองเบิ่งแน่
เลขเก่ง
มีมีสุดเดียว
มีสูตรเดียวนี่สองสี่ห้า
อันเป็นชุดสามตัวบ่ปู่
แม่นล่ะสูตรสาม
อ๋อ
หกตัวพอแล้วแห้งเอาสามตัว
อื
โอ้สองสี่ห้า
ม
ถึงมาหลายงวดเด้ออันนี้ก็ได้
เอาจับใส่กันห้รือว่าปู่ให้เป็นสามตัวตรง
โอ
สามตัวตรงหมดแล้ว
อ๋อสองสี่ห้า
สองสี่ห้า
ถูกมาหลายงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
หลายงวดแล้วเด้อนี่เลขสามตัวหกตัวคน
โอ้
ซื้อซื้อโต๊ดไว้ก็ได้มันบ่ปู่
เออถูกต้นไปก็ได้
อืม
สองสี่ห้า
สองสี่ห้าเนาะ
ลองมือไว้นะจักหน่อย
ศูนย์ห้า แล้วก็สามห้า แล้วก็ห้าแปด
ผู้มักหาเปลี่ยนเนี่ยกับศูนย์หาช่องตัวแค่นี้
อืม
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 แต่ว่าลูกลูกสาวปู่ก็นักศูนย์ห้ากับห้าแปดเนาะปู่เนาะ
อืมนั่นแหละ
เอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางย่ำเสามือเลขออกพี่น้อง ปู่หัวตะไปบิณฑบาตมาเนาะปู่มามาจอดรถถาปู่
อืม
มาแต่เช้าคักบ่ปู่ <laughs> ฝ้าวเด้ปู่ฝ้าวยัน
โอ้
เอฟ ซี บ่ได้เนาะ
แม่นเดี๋ยวสินำหาซื้อบ่ทันเนาะเลขก็สิใกล้สิออกแล้ว
ให้แม่ซื้อแน่นะแม่ซื้อแน่นะ
บ่ายโมงบ่ายสามบ่ายสี่ก็ออกแล้ว
ตัวนี้ว่าปู่
นั่นแหละ
จ้ะ เอาปู่ว่าบ่ฉบาบอกให้แม่อยู่บ้านซื้อแหน่เด้อถ้าเพิ่นมักซื้อเลข
อ๋อ
เพิ่นมักซื้อเลขตามปู่เนาะพี่น้องเนาะ
ได้มาเพิ่มเติมเนาะเลขสามตัวชุดสามตัว
อันนี้ปู่เพิ่มเติมพิเศษให้เนาะปู่เนาะเลขสามตัว
แม่น พิเศษสามตัวเลย
สามตัว
อืม
เด็กบ่มักดอกห้ามมันออก
เอาประเทียมมันออกสี่ห้าสองคือจังหวัดปู่เอาบอกอันห้าศูนย์เก้านี่ปู่ยังออกศูนย์เก้าห้าเนาะหนูจำได้ปู่รอบหันหนูมาหาปู่นี่ละเสามือเลขออกนี่ละมันออกสามตัวตรงปู่เขียนให้หนูน่ะ
เลข
นั่นแหละ นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
เนาะ ลืมเขียนวันที่
อืมเมื่อวานก็ลืม
เพราะว่าพี่น้องอัน มักเป็นเนาะพี่น้องรอบหันออกศูนย์เก้าห้าผู้ใดที่จำได้ฉบามานะคะเสามือเลขออก
เลข
ปู่บอกนะคะเนาะแตกสามตัวเลยนะคะงวดนั้นอันนี้ก็มีพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ
พิเศษสามตัวพุ่นนะเนาะ
คลิปนี้มีพิเศษนะคะ
อืม สองสี่ห้าติ
สองสี่ห้าห้าสิซื้อต้นไว้เป็นสี่ห้าสองก็ได้พี่น้องนะคะเนาะ อันนี้ปูเฮ็ดไว้คือกันล่ะกับงวดอันศูนย์เก้าห้าเนาะปูเนาะปูก็ว่าเฮ็ดไว้บ่บ่ได้อันนี้เนาะปูเนาะ
นั่นน่ะ นั่นแหละรุ่นนั่นแหละ นั่นแหละเลขสามตัวเฮ็ดไปเห็นมันไปจัก
มันนี่
อืม
งวดหันแตกสามเลยพี่น้องงวดนี้ก็
งวดนี้ถ้าแตกสามอีกสิ เป็นจั่งใดนี่
สิเป็นจังไดก็ได้เงินนั่นแหล้วเฮ่หันแหล้วเนาะปูเนาะ
เออ มีเฮวัดแตกแล้วเนาะปูเนาะ
เอาปู่ว่าลูกสาวปู่หนักศูนย์ห้ากับห้าแปดเอ่อห้าสามนี่เพิ่นก็เอาไว้หลายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าแฮ่งบ่บ่หลายเท่าห้าแปดกับศูนย์ห้า
แม่น
สามห้านี่ก็เอาถิ่มไว้นำนะคะเนาะเป็นเลขลูกสาวปู่
นั่นมันซั่น
แต่เลขวิ่งเพิ่นนี่บ่พลาดเนาะปู่เนาะมาทุกงวดอีหลี
บ่ บ่ผ่าน ให้กินเลยห้ากับหก
ห้ากับหกซื้อติด
ร่องหก
รองหกเด่นห้าแต่ว่าเด่นเด่นนี่เข้าทุกงวดอยู่แล้วพี่น้อง
โอ้ยหมด
แต่เพิ่นก็เด่นได้คักได้แน่แท้ปู่เป็นเป็นสูตรคำนวณบ่ปู่
จังแล้วที่เป็นอย่างนั้นตัว มันทุกหมดว่าบ่ทันผิดจักหมดเลย
บ่
ปีนี้บ่ทันผิดจักเที่ย
แม่นเลขวิ่งของปู่นี่เดินยาวมาเนาะบ่ทันได้ผิดจักเทื่อ
บ่ทันผิดจักเที่ยด้านนี้เด้อ นี่บ่ทันผิดจักหมดเด้อ
อืมเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่ผิดจักเที่ย
บ่ผิดจักหมด
อืมปีหกห้ายังบ่พลาดเลยแม่นบ่ปู่
บ่มันมีผาดจักหมดเลย
อืมก็คือมาแน่นอน
แน่นอนเลยไปซื้อเลขที่หานี่ถือหมด
อ๋อซื้อติดหาถูกโลดเนาะปู่เนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าปู่ก็เคาะปอกปักแล้วออกแท้เลยพี่น้องคันได้เคาะเนาะปู่เนาะ
อืม เคาะตัวใดออกตัวนั้นเลยเด้ปู่
ว่า เพราะว่าเลขวิ่งลูกสาวปู่นี่ ปีหกห้ายังบ่ทันพลาดก็แม่นอีหลีพี่น้องตั้งแต่นะคะ ติดตามมานะคะบ่ได้ถ่ายลงคลิปจั่งซี้ก็พูดคุยกับปู่หลังไมค์จั่งซี้ก็ปู่เว้าให้ฟังตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ถ่ายทำลงนี่สามงวดแล้วเลขลูกสาวปู่นะคะเนาะเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้มาหนึ่งกับสองแล้วเพิ่นเด่นหนึ่งนะคะงวดนี้ได้มาห้ากับหกเพิ่นเด่นห้าพี่น้องเอาลองไปหาตัวใส่เอาคันบ่มักที่ที่ปู่จับใส่ให้เนาะเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องนะคะเนาะได้มีโชคมีลาภสาธุค่ะปู่
ปาปาเจริญพรโชคให้โชคบัด
สาธุปู่
ให้โชคเนาะปู่เนาะสามตัวแตกเด้อปู่เด้อ
โอ้ถึกแล้ว
ถึกแล้วปู่
สามตัวแตกแตกบนรางนำเด้อปู่ จังสิม่วนเนาะปู่เนาะได้เงินนำ
ออกออกมามื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้แหละ
โอ้ออกแล้วเฮ็ดเลยพี่น้อง
มาเขาเลขปูเนาะมักแห้งก็มักแห้งมาเขาเลขปูห้า
ค่ะ ค่ะ เอาสี่โมงแลงปู่คันเลขปู่เขาหนูก็มาคือเก่า <laughs>
มาอีกต่องวดต่อติดเลยปู่
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ สามแปด ครับเช้าวันหวยออกครับเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะพิจารณาเด้อครับเป็นเพียงแนวทางครับ อ่าให้สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าโศกๆมันๆลำรวยเด้อครับเช้าวันหวยออกครับมื้อนี้ครับ อ่าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลกับพ่อท่านอยู่นะครับอ่าพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งครับมีศูนย์ห้า อ่าสามห้าห้าแปดนะครับตัวเลขแนวทางของปู่นะครับเพิ่มมาศูนย์ห้าเด้อครับอ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆลำรวยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ